โอ้โห อะไรบ้างวะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ดี นี่เราอยู่กับ Combat Warrior EP ที่ 2 ซึ่งวิธีการเล่นของเรายังจะเหมือนเดิม ก็คือการปาระเบิด และการเอาไอ้ของไปหั่น เอาเหล็กหั่นเขา หั่นเขาตรงๆ หรือจะเล่นสูตรเดิมก็ได้ อยู่ที่ว่า สำหรับคนที่แบบสู้ไม่ค่อยโหดก็นี่แหละครับ สูตรผม ได้เงินแทนกลับ เอาล่ะ ตรงนี้ครับ นั่นแหละ ไอ้หมอนี่ก็ทำ มีปาระเบิดนะครับ เอาละ ตูม ได้ นี่ไง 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 โอ้โห โอ้โห เละจัด เละจัด โอ้โห เละจัด เละจัด ประหลัดบอก เกมแม่งดีๆ ไม่ได้ ทิ้งเลย หันทิ้งเลย หันทิ้งเลย ไป ทิ้งเลยจ้ะ แล้วเราไม่เห็นเลย เพื่อน เอาหน่อยไหม เรียบร้อย ไม่ตาย เขาไม่ตาย แต่อย่างน้อย รออะไรล่ะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ไง คนนั้นไง ไอ้นี่ไง ไอ้นี่ไงที่โดนกู ที่โดนกับดักกู ระเบิดไฟ ระเบิดไฟ เร็ว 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 คือเกมแม่งมันก็จุดช้า คือมึงนะแบบเกม คือมึงไม่น่าสมจริงขนาดนั้นก็ได้ แม่ง เวลาปาระเบิดอะไรอะ แล้วมันก็แกะสลักก่อนโยน จะไม่ทำให้เสียจังหวะ จะประมาณแบบนี้ที่เราจะผมจะจุดระเบิดไฟ เนี่ย วิธีเนี้ยดู วิ่งเข้าไปกลางดง แล้วก็ โอ้ มีปรับภาพกาก มีปรับภาพกากไหม อุ้ย เหี้ยแม่ง เอาซ้ำศพกูอีก ควาย แม่งเล่นทีเผลอเหี้ย จบ เอาดิ คนไหนหิวอะ เอาดิ เอาดิ ว่าไงล่ะฮะ ใครเกิดหิวอะ ใครหิวอะ มา ใครหิวมาดิ เอาใช่ไหม หิวกันเหรอ หิวกันเหรอ ดิ หิวกันเหรอ หิว มีควายตัวหนึ่งติดกาบ มึงหาระเบิดดิ เอ้ย โดนไฟเผาตายเหมือนกัน กูกดทีเดียว กูกดระเบิด กดระเบิด เหี้ย บันไดนี่ แต่ว่าราคาไม่ได้เป็นไรนะ เอาเหรอ เข้ามา เข้ามา ก็ได้เงินเวรนี่ เฮียแจ้งเตือนว่าจะเฮีย เขามี skill ไอ้เหี้ย แล้วก็เปลี่ยนคอนเทนต์การเล่นดอเดี๋ยวนี้แหละ โง่เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ย นี่มาได้สกิล โอเค ท่านผู้ชม ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ จะไปถ่ายคอนเทนต์อีก ไปหาคอนเทนต์อื่นแล้ว ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม ผมคิดว่าคลิปหน้าน่าจะได้เจอกันครับ ไอ้เหี้ยแม่ง คลิปแต่ละทียากชิบหาย ไอ้เหี้ยมันก็จะขึ้นอยู่นั่น ไปเรื่อย โอ้ หนาว เนี่ย เหี้ย มึงคุยอะไร ลาก่อนนะผู้ชม